ลอ,อยแล้วมับก็บให้กับประทัดโอ้โหพันหนึ่งหกสิบตาเหลือบเลยทีเดียวเชียวมาอีกร้อยสี่สิบสิบก็มาอีกร้อยแปดสิบบ้าบอขอหอยบอคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมาทุกคนทุนผ่านสามวันนี้จัดกันเลยเน้นๆดอกแรกว่ายังไงดีว่างไงดีโอเคมาตอนนี้สิบว่าไงต่อไหลไปไหมโอ้โหไม่ไหลนะไม่ไหลนะ ไปต่อยอย่ารอชา้าเออเบ็ด10เบ็สิพี่ชายเต็มคอรอเต็มแข้งดอกนี้มา 8A ลงไหมโอ้โหเสียวแวบแม่ไปกันต่อโอเคไม,มีกสามเคไหมเคไหมโอ้โหอวยพลาดไปได้ไปกันต่อฮะพี่ชายเออะสิบกัมาดอกนี้ว่าไงต่อไหลไหมโอ้โยยังไม่ค่อยไหลเลยนะแปะหน้าวันนี้ วันนี้แปะยังไม่ค่อยไหลเลยนะขอหลายๆหน่อยคิวมาเหล่าน,นี้2ของแท้สิบลงมาเรียบร้อยสบายใจสิบลงมาห้แปดว่าไงต่อ <c oughs> ซื้อไปเลยดีกว่ามาซื้อไปเลยดีกว่าเออจัดปุยจัดไปเยังไงลุนลุนฮะมามาหมาหมุนหมุนอุ้ยสบายใจเออขโมยก็รอบหนึ่ง ว้ายยังไงว้ายยังไงดีโอเครู้เรื่องกับเบื้องแตกจัดปุ๋ยจัดปลายปลายต่ออีกักน,นิดปลายต่ออีกนักหน่อยลุ้นๆมันมาเสียวเสียวฮะเออจัดไปลายวัยรุ่นจัดไปลายวัยรุ่นโหสิบสองไปแล้วยังไงดีอู้หึเสียวแหวบเลยอีกเซตทีไปอีกเซตทีไปยังไงอย่าตกขาโอ้โหอย่าตกดำนะโอ้ยยังไงโอ้ยยังไง,ง,ไงโอ้ย โอ้ยของไปต่อไปต่อปี bye, ่ชายไปต่อพ okay, ี่ชายปีย oh uh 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 uh. yeah. ังไงดีจิโกโอเคลูเรื Ohhh. ่องลูเรื่องกับเบลแต่ยังไงียังไงโอ้ยสบายใจอ่ะของหลังซะหน่อยปียังไงดีขอตัวคูนซะหน่อยโอ้โหเออมันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้นะโอ้โหมันต้องลุนๆมันๆอย่างนี้ โอ้โห,โหยอย่างงี้สบายใจฮะคูณยี่สิบว่างต่อจิโกหัว่างต่อจิโกโ,กอ,โ,กโอ้เออมันต้องอย่างงี้อีกทีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรจะลุ้นเลยเรียบร้อยเรียบร้อยคูณยี่สิบห้ายี่สิบมายี่สิบหมุนนะลุ้นลุ้นกันไปไวรุ่นจะทำกำไรให้เราได้ไหมทียังไงดีเรียบร้อยคิวมาตอนนี้รอยรยเย่ปลา เออสิบเข้ามาแทนนะปลาลงหน่อยปลาเออเพลาดไปได้นะไม่เป็นไรพี่ชายเริ่มกันใหม่ไปกันต่อชาบลงมาดอกนี้โอ้โหเสียแวบแต่ไม่มีอะไรเข้านะเออยังไงดีขอไม่กล้าทุนพอฮะเออขอไม่กล้าทุนพอขอเน้นๆนหน่อยขอเน้นๆหน่อยเออซองมาดอกนี้ฮนะบาบอและเคเรียบร้อยสบายใจดู เดืดเจามาจอดลอยแล้วมัฟก็ให้กระปัตชัดโอ้โหพันหนึ่งหกสิบตาเหลือบเลยทีเดียวเชียวมาอีกร้อยสี่สิบสิบเข้ามาอีกร้อยแปดสิบบับบอคอยพอบาบบอคอยพ่อเออทั้งหมดพันหกนะไปกันต่ออย่ารอจ้าพี่ชายที่ยังไงดีจิโกขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆหน่อยโอ้โหไอ้าวไม้ก้ามุนไว้ยังไง เจเข้ามาดอกนี้มาขอหายยี่สิบข <c oughs> อเน้นๆหน่อยโอ้โหอย่างนิง่งอย่างนิ่งสิลูกโอ้โหอย่างนิ่งสิลูกไอ้หนูเรียบ e ร้อยเขามาดอกนี้ร้อยหกสิบต่อไหมโอ้โหมันไม่ค่อยไหลเลยเว้ยไหลหน่อยเออชาเขามาตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบว่าไงต่อจิโกโอเคไหมสิบวายเขามาซองมาจ่อรออยู่แล้วฮะ เรียบร้อยห้าร้อยสี่สิบโอ้โหของแท้แม่จา๋าบิกวินไปเลยสิจ๊ะเออซุปเปอร์เมกวินฮนะก็ร้อยเจ็ดสิบอิ่มน้ำสำรักนการกำบัเลยทีเดียวเจียว,วมาไปกันต่อฮะสามอ้สามหมุนพี่ชายเออปัตทัดเข้ามาตอนนี้หกสิบเอเรียบร้อยสบายใจหกร้อยบาบอรจริงเชียวบาบอรจริงเชียวบิกวินอีกแล้ว 6, 160, ฮะหกร้อยหกสิบฮะ เออมันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกสามสิบว่าไงหลายไหมเก้าสิบนะไปกันต่ออย่ารอจา้าว่าไงเด็โกจิโก้เจ๋งเข้ามาตอนนี้สี่สิบของแท้แม่จา๋าโอ้โหกสิบเข้ามาเย่สิบเคไหมโอ้โหทั้งหมดหกสิบนะจ๊ะเออไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายลุน้ๆนๆฮะโอ้โห่พลาดไปได้ ลาดไปได้แมบาบอ3,780โอเคประมาณนี้นะทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแจก์กดซับสไรด์เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ